สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้มีแบบชัดๆแบบนี้นะครับผมพบกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับผมวันนี้ครับ 27 พฤศจิกายนครับผมวันเสาร์นะครับก็ตรงกับวันเกิดของมิสเตอร์โรเบโตมันชินีพอดีเลยนะครับผมกุนซือทีมชาติอิตาลีนะครับยังไงก็ขอให้ birthday ด้วยครับผม นะครับมันโชนะครับโรเบโตมันชินีผู้พาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 ถึงแม้ว่าจะเตะในปี 2021 แต่ยูโรก็ยังคงเป็นยูโร 2020 นะครับผม ก็ นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงทีมของแกซะหน่อยนะครับ Fiorentina นะครับไปเยือนนาโปไม่ใช่ในนาโปลีเยือน Empoli นะครับเป็นทีมคู่ปรับอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันประมาณแถวๆแคว้นทัสคานีหรือตอสคานานะครับก็ดาร์บี้แมตช์ไหมมันก็ไม่เชิงแต่ว่าทีมมันห่างกันไม่มากเลย สองเมืองนี้สองทีมนี้ห่างกันไม่มาก Empoli กับฟลอเรนซ์หรือฟิเรนเซ่เนี่ยห่างกันไม่มาก นะครับ ก็วันนี้พี่ออมาเยือนครับ ขอแค่ชนะก็ได้เฮแล้วนะครับ เฮอยู่แล้วแหละเฮทั้งขาจรและขาประจำ นะครับขาจรก็ยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มเริงร่ากันเลยทีเดียวแต่ถ้าพอเป็น ขาประจำคนที่เป็นแฟนตัวจริงของวิโอลาอยู่แล้วยังไงก็ดีใจแน่ได้3คะแนน นะครับก็ วันนี้ครับ ดูแล้วน่าจะ ทำได้นะเพราะว่าพี่ออก็ยังมีตัวทีเด็ดอยู่อย่างน้อยๆก็มีดูซานวลาโฮวิชอ่ะ เกมนี้แล้วขนาดเจอมิลานว่ายากๆยังชนะได้ 4-3 นะครับเกมนี้แค่บุกไปเยือนชนะก็ได้เฮแล้วก็น่าจะทำได้นะครับวินเชนโซ อิตาเลียโนทำทีมคุมทีมมันนี่ไม่ธรรมดาเลยผลงานค่อนข้างดีนะครับถึงไม่ชนะก็แพ้เลยแต่ผมว่าถ้าชนะผมว่าเป็นฟิออครับวันนี้ครับชนะทีเดียวครับชี้ไปที่ Fiorentina ครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายเซตนิดนึงนะครับก็ได้ไหนพูดถึงทีมชาติอิตาลีใช่ไหม ทีมชาติอิตาลีก็ต้องไปเพย์ออฟใช่ไหมครับฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนยุโรปเหลือแค่3ทีมเข้าไปนะครับก็มี สาย1สาย2สาย3สาย1นี่โอ้โห มีใครบ้างครับ สกอตแลนด์ยูเครน เวลส์ออสเตรียแต่ว่าสกอตแลนด์กับยูเครนเจอกันก่อน เวลส์กับออสเตรียเจอกันก่อนและใครชนะไปเจอกันเอง นะครับเพื่อเอาเพียงแค่1ทีมเท่านั้นที่จะได้ไปฟุตบอลโลกปลายปีหน้า นะครับ ส่วน สาย2นะครับผมเป็นรัสเซียเจอกับโปแลนด์โอ้โห น่าสนใจ นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวีเดนกับเช็ก รัสเซียกับโปแลนด์ใครชนะไปเจอผู้ชนะระหว่างสวีเดนกับเช็กโอ้โหจะมีเพียงหนึ่งเดียวของสาย2ที่เข้าไปส่วนสาย3ซับ <laughs> ซับอะไรหรอสาย3ครับแข็งพอๆกันไม่ว่าจะเป็นอิตาลีนอร์ทมาซิโดเนียนะครับเจอกันเองก่อนแล้วก็โปรตุเกสเจอกับตุรกีถ้าอิตาลีชนะโปรตุเกสชนะมันเจอกันเองโอ้โหอิตาลีกับโปรตุเกสครับจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเข้าไปไม่ใครก็ใครครับไม่ได้ไปแน่นอน นะครับ ต้องมีทีมที่พลาด เข้าไปรอบสุดท้ายแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นรอติดตามชมกันนะครับผมแล้วพบกันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ชัดๆทีมเดียวขอลาไปก่อนโชคดีครับสวัสดีครับ